สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่ 3 วันที่ 2 มีนาคม 2025 แล้วจำวันผิด วันนี้แอดมินอยู่ที่บ้านเกิดของแอดมินนะครับศรีสะเกษนะครับ หรือ ลำดวนเพลิงนะครับ <coughs> ก็เมื่อคืนนี้ทำคลิปไป 2 คลิปนะรวมทั้ง คลิปที่ศรีสะเกษเอาชนะ ชัยนาทฮอร์นบิล ไปได้2-1แอดมินไม่ได้ไปดูหรอกเพราะว่าแอดมินมางานขาวดำ ญาติผู้ใหญ่ท่านจากไป ก็ เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันฟุตบอล FA คัพนะครับหลายคู่เลยครับ ก็เดี๋ยวแอดมินสรุปตั้งแต่คู่แอสตันวิลล่าคือคู่แรกเลยครับคือเช้าวันเสาร์เช้าตู่วันเสาร์เตะวันศุกร์แล้วเนาะแต่เช้าตู่วันเสาร์คือตี 3วันเสาร์ แอสตันวิลล่าเอาชนะคาร์ดิฟไปได้2-0นะครับเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นทีมแรกนะตามด้วยเพสตันนอร์ทเอ็นนะครับ ถล่มเบอร์ลี่ไป3-0คริสตัลพาเลสนะครับเอาชนะมิลวอลไป3-1แล้วครับแล้วคู่ไฮไลท์คู่นี้บอร์นมัธนะครับพบกับวูฟแฮมตันนะครับ ในเวลาเสมอกัน1-1นะครับ ก็ต่อเวลาแล้วก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับต่อยังเสมอนี่ก็เตะจุดโทษไปเลยผลปรากฏว่าบอร์นมัธเอาชนะไปได้นะครับ5-4ในการดวลจุดโทษแม่นกว่าว่างั้นเถอะก็รวมสกอร์ก็6-5นะครับเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย ตาม3ทีมก่อนหน้านี้ไปได้นะครับบอร์นมัธ แล้วก็คู่ไฮไลท์เนี่ยโอ้ขอบคุณแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านะครับ ก็ล้างแค้นให้ลิเวอร์พูลไปหน่อยเอาชนะพีมันไปได้3-1นะเรือใบสีฟ้ากับเรือใบสีเขียวแอดมินเพิ่งเคยได้ยินฉายาคำว่าเรือใบสีเขียวก็ตอนอายุ50กว่าก็ตอนนี้นะครับ เรือใบสีเขียวว่าอย่างนั้นนะครับ3-1ก็ทำให้แมนซิเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปครับ คืนนี้มีอีก2คู่นะครับนิวคาสเซิลจะพบกับไบรตันเอาคู่นี้น่าจะสุดมันนิวคาสเซิลน่าจะเอาจริงแน่นอนแอบหวังลึกๆว่า ฤดูกาลนี้ฉันจะเอา2ถ้วยเพราะว่าเข้าชิงแล้วนี่1ถ้วยก็คือคาราบาวครับเดี๋ยวฟัดกันกับลิเวอร์พูล แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับฟูลแลมนะครับ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะว่าแมนยูนี่จะสามารถเอาชนะฟูลแลมได้หรือไม่โอ้ปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย ก็ไปวันอังคารก็จะ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็จะมีนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับม้าขาวอีสวิต ก็เดี๋ยวคืนนี้เอาใกล้ๆก่อน นิวคาสเซิลจะผ่านไบรตันได้หรือไม่ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะผ่านฟูลแลมได้หรือไม่นะ แอดมินก็คงนั่ง นั่งรับชมตอน <laughs> ขับรถจากศรีสะเกษเข้ากทมนะครับ ก็มาวันเดียวนะครับมาคือญาติผู้ใหญ่แอดมินก็โตมากับท่านนะครับโตมาด้วยคำสอนของท่าน ก็อายุ92แล้ว อายุ92ท่านก็จากไปแบบสงบเลยตื่นเช้าขึ้นมาท่านก็ไม่ตื่นแล้วในแชร์ให้ฟังนะครับคือท่านมีบุญท่านมีบุญ ก็นี่คือผลล่าสุดนะครับ มีข่าวกฎ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าหรือ เขาจะใช้กันทั่วโลกหรือเปล่าแอดมินไม่แน่ใจนะครับ สมมติว่าอาริซงเนี่ย ถือบอลอยู่ในอ้อมอก8วินาทีอย่างเงี้ยให้ไปเตะมุมเลยอย่างเงี้ยเอา แล้วไม่เตะฟรีคิกเหรอก็ว่ากันไป <laughs> นี่คือกฎใหม่ล่าสุดนะครับก็ เห็นแฟนบอลทุกท่าน <laughs> กดหัวเราะเต็มเลยก็คง1 2 3 4บนอัศจรรย์อะไรก็ว่ากันไปนั่นคือมุมมอง ก็คือทางคณะกรรมการเขารับเรื่องแต่ว่าจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการอีกทีก็ว่ากันไปครับ นี่คือสีสันของฟุตบอลนะครับนะของฟุตบอลนะครับ ก็คืนนี้ ก็จะมีทั้งไทยลีกนะทั้ง FA ครับ ทั้งไทยลีก2นะครับ รวมทั้งฟุตบอลสเปนอิตาลี ต้องขออภัยนะครับนี่ธรรมชาตินิดนึงนะครับแอดมินมานั่งทำคลิปอยู่หน้าบ้าน ก็รับบรรยากาศ ตามต่างจังหวัดแถว ต่างอำเภอออกมานอกเมืองประมาณกิโลกว่านะครับผม ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เอาประมาณไว้เท่านี้แหละครับผม วันนี้พามาบรรยากาศศรีสะเกษนะครับบ้านเกิดแอดมินก็เกิดตรงนี้คลอดอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็วิ่งเล่นกันอยู่แถวๆนี้แหละฮะ สำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกท่านสวัสดีครับ